อ่ะ สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เด็กหญิงส้มก็บอกว่าสีหมด หมดแล้วบ่ หมดแล้วค่ะ ด้วยสิ
หมดแล้วค่ะ
เออ ดีมาก เด็กหญิงส้ม สีหมดแล้วนะทุกท่าน เดี๋ยวบริการสีเด็กหญิงส้มก่อน ไม่ให้ลงนะพี่น้อง เดี๋ยวย้ายหน้าร้านให้ ไม่ยาก คุณนำเด้อ ทาให้เบิดนั่นน่ะ คือทาหมดไวแท้สีนี่ โอ้ หมดอีหลีเว้ย ทาดีขนาดเลยเนาะ ไปเติมสีก่อน <sighs> ไปเติมสีอยู่บ้านยายสีก่อน
เติมสีอ่ะ บ้านป้าสีเนาะ ป้าสีไปขายมังมี่ไปเฮีย
ยายสีบ่มักบักมี่
มักมังมี่เนาะ
เออ โอ้ ขนมเพียบเลย จนไม่อยากเลยบัดนี้ โอ้ สีแดงมันเปลืองนะพี่น้องเอ้ย เวลาเราทาแล้วมันมองเห็นเหล็กก็เลยต้องทาย้ำบ่อยๆ ทาสีกันยาวๆ โอ้ ลมดีนะวันนี้ ลมเย็นสบายดี เมื่อวานนี่ร้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไคแน่ วานนี่ละ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน ตอนนี้เด็กหญิงป๊อปขี้แตกพี่น้องเอ้ย ทาสีแล้วขี้แตกทันที เขาใส่หัวบ่วะ บ่แล้วดอกทาสีนะเบิ่งแล้ว มาเอาทางนั้นมาเนี่ย เออ เอาทางนั้นน่ะนะ ทางน้อยนะมา เออ ตรงรอยเชื่อมใส่หน่อยเด้อ อย่าลืมได้ โอ้ เพิ่นบ่ทารอยเชื่อม เพิ่นสิเว้นไว้หม่องเชื่อม แปรงตัวนี้มันฝืดเนาะ มันบ่ค่อยอยากหมุนเนาะ นี่เด้อ เด็กหญิงส้มเด้อ ทันได้ทาได้ เอาเลื่อยนั่งร้านไปทางอื่นแล้ว เฮาขี้คร้านหวนกลับมา อันนี้ครบ 3 มื้อแล้ว เอาออกซะ โอเค เสียบนั่งร้านก่อน ทามุกหน้าให้มันเสร็จซะก่อน นั่นๆๆ รอยเชื่อมพุ้นเด้อ โอ้ นี่ยังไม่ได้ทาเลยเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ได้ทาเลย เออ ต้องลงมาเล็งดูข้างล่างพี่น้องเอ้ย ทันได้ทาหลายหม่องอยู่ ฮะ เดี๋ยวขึ้นบันไดเอา คือยังหลายแท้ละ ลืมบ่เนาะ นี่ ไม่ได้ทาเลยนี่
เหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยแล้ว ไม่ให้คนเลย
ต้องพูดเพราะๆ ได้เนาะ บัดเห็นเจ้าของในคลิป บัดอยากอายผู้บ่าวได้ โอ้ อีนางนี่คือว่าบ่ม่วนแท้วะ ผู้บ่าวบ่มักได้ เออ มันก็ง่ายแล้ว มันแบบนี้ นั่นเห็นบ่น่ะ รอยเชื่อมนะ มันพูนเทิงพู้นนะ นี่ๆ แถวๆ นี่นี่ เออ หยดใส่ตา อู้ เกือบเข้าตา อย่าให้มันหยดใส่ตาเด้อ ตาบอดเด้ โอ้ ไม่ถึง ถึงบ่ให้นางส้มตัวนี้นะ ขึ้นอีกจักหน่อยก่อน โอ้ย เสียวเสียวเสียว โอเค เรียบร้อย หมดแล้วบ่ ส่องมึงดู
อยู่ตรงนี้ข้างล่าง
นี่นี่เจ้านี่เจ้าน้อยนี่ ข้างๆ นะ เออ ก้มซ้ายก้มขวาเบิ่งเอาบัดนี้ เล่นทาตรงง่ายๆ ก่อน โอ้ สีถังหนึ่งนี่ไม่รู้จะพอหรือเปล่านี่ รู้สึกจะเปลืองสี เฮ็ดหยดใส่ตากันได้ หลังแรกที่เป็นสีแดงนะทุกท่าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเทานะ สีเทาแล้วก็สีน้ำเงิน บ้านหลังนี้มาแหวกแนว สีแดง <laughs> ก็น่าจะเป็นสีชมพูนี่เหมาะกว่านะ บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง เสาไม่ต้องทาดี เพราะว่าเราจะเทปูนอยู่ เดี๋ยวมันก็เลอะเทอะปูนอีก เอาไปทาใหม่อีกรอบนึง โอเค สวยงาม เติมสีก่อน สีหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
ลึกฮะ สมฮะ เดี๋ยวการโพสต์ลกทรงฮะ ฮะ ยังเบยเด้อดิสม ยังเหมาะ ยังเหมาะ ล่าสุดยังเหมาะ วันโร
จะผมให้กับเพื่อนจะผม
ฮะ วันละเทื่อฮะ
เอาละแต่ อาเงเนาะ ก็วันละเทื่อแหละ ไปแค่ไปกระเต้ากับเพื่อนยังไงไปเทื่อ
รถปะบนเด้ เบยเอิด
โอ้ มันได้คลิปอะไร
ยันโซ่นะเบเบอร์แต่ละ โอ้ มันเหลี่ยมตา เนี่ยไม่ค่อยเห็น จักหม่องใดทาแน่บ่ทาแน่บัดนี้ 1 วันจะเสร็จหรือเปล่าเนาะ ทาสีนี่ นี่ทาเฉพาะตัวเหล็กกองสี่นะท่าน เพราะว่ากองสาม ไอ้กองสองเนี่ยเพิ่นทาแล้ว สาเหตุที่ไม่ทาก่อนยกขึ้น เพราะว่ามันจะถลอก มันต้องได้ไปเก็บอีกทีหนึ่ง หมดแล้วบ่ หมดแล้วมาทาตรงนี้บัดนี้ มานี่เลย ไม่ต้องลง เดี๋ยวขยับให้ ไป ไปนั่งร้านตัวนั้น ยาวๆเลยเด็กหญิงส้ม หอมแท้ๆเด็กหญิงส้มมันนี่ โอ้คือเลยเด้อใกล้เคียงแล้วนะเหมือนเกือบได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อาจจะเสร็จอยู่วันนี้ ไปขึ้น เดี๋ยวจะคอยเลื่อนนั่งร้านให้
แม่เจ้าเพื่อ
<laughs> หนักๆนี่เด้นี่ขึ้นตรงนี้เอาอันนี้แบบนี้
แดงละ
นี่
ไงเนอะ
แล้วก็เดินขึ้นเลย
ต้นเนี่ย
โอ้ยคนสลาด
มีตัวเละ เละเพื่อ
มันบอกว่านักดัก เป็นยังว่าโตนักคือข่อยพี่น้องเอ้ย
ไปเล่นดอมโอ้ดียืนไปเล่นดอม
<laughs> สั่นแล้วบ่ หิวเข่าบ่ ได้ยิงส้มเริ่มสั่นแล้ว เอาละเจ้าบัดนี้ ตากแห้งเพิ่งหมดละ
โอ้ยลองกันยืนเถอะ โอ้ยจะดูเล็ก
แน่อันโวแบะจะน้อยเกินยืนกว่าอันโว <laughs> เอาแล้วพี่น้องสองคนนี้ทุกท่าน เด็กหญิงป๊อปบอกว่าระวังถึกตีนว่ะ เด็กหญิงส้มว่าจะเอาแล้วเมื่อกี้นี่จะไฟแล้ว ระวังถึกตีนว่ะสัน หมายถึงสีนะมันสิยศถึกตีน เข้าใจผิดอาจจะตบกันได้นะพี่น้องเอ้ย ตบกันถึงนางล้านในซ้ายเลยบัดนี้ท้ายคลิปแล้วแหละพี่น้อง โอ้ลมดีนะวันนี้น่าทำงานอยู่เมื่อวานเนี่ยเราโอ้ยร้อน ดูวันนี้ลมดีอยู่ โอ้ทางโน้นนี่ไม่ได้ทาเลยเนาะเดี๋ยวค่อยไล่เก็บอีกทีนึง เอาทางนี้ให้มันรอดก่อน ด้ามจับทาสีเราก็มีสองตัวนะพี่น้องเอ้ยทาได้ทีละสองคน ส่วนยายหลานยายเลนนี่ก็
แล้วไม่จ้างค่ะ
ทำอะไรอยู่
ขนมค่ะ
สวัสดีเร็วจ้าเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีสวยๆก่อนโอ้วางขนมก่อน อ่ะสวัสดีย่อเข่า สวยมากเลย กินขนมอยู่ รอต่อไป รอให้มันเสร็จ
ตั้งใหญ่ก็ดี
ฝากไว้เท่านี้